อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็พาคุณชายกับคุณ ฟานโบ๊ทนะครับผมฟานโบ๊ทมาพาน้องถุงทอง มาแห่งานอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม ก็เลยมาปล่อยกินยงกินหญ้าเนาะครับผม มาปล่อยกินหญ้าเอา
ถอยแล้วถอยถอย ถอย ถอย
อืม ฟานโบ๊ทควบคุมช้างเองเลย ครับผมอยู่ที่ศรีสะเกษนะอำเภอขุขันธ์นะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม อืม ครับผมวันนี้ฟานโบ๊ทก็ ขี่กินหญ้าอยู่นะครับผมมามาสามเชือกนะครับผม คุณ แม่มะนาวนะครับผมแม่มะนาว กับคุณยาย สมนึกนะครับผมอ่ากับคุณยายมามามา มาบนมาอืม อ่ากับคุณยายสมนึกนะครับผม กับน้องถุงทองนะครับผม อ่า บรรยากาศเย็นๆนะครับผม เอา ดูหญ้าสวยๆไม่ยอม ไม่หิวเลยถุงทองเนี่ย ถอย เอา ดูอยู่จ้ะ วันวดวันวดดุดไปแล้วถอย เออ ไปกินยามา นู่นทำกินยางามๆเท่านี้นี่ ดูยางามๆมากินนี่เดินไป เออเอาเอาเอาฟันบดมา ปล่อยเอาไปไปขี่ไปอ่า ครับผม ครับผมยาสวยๆไม่กินเลยชายนี่ฮะ ถอย มาฟันบดลงมามา ถุงทองไม่ใหญ่คนฉี่อยู่นานเอา เอาลงมา
ขาสูง
รับขาหน่อย รับหน่อยฟานโบดลง ลงสูงสูง ลงมาเลยลงมาสูงสูงเออโอเค อ่ามา อ่าไปกินยาไปที่นี่มาฟานโบดเรา อยู่ไกลๆไว้ให้คุณชายกินยาไปก่อน อ่า อ่า มาลามามา ปุ่นเห็น เอฟ ซี ตัวน้อยหลายๆ ไปจอบเบิ้งเขาเนาะโบด มาลามา อืมมาปล่อยกินยาก็ไม่กิน อืมถุงทองนี่ย่างเล่น
ยังเล่น ธรรมดา
ยางามๆก็บ่กิน แล้วก็สิหุ่นไปใส่ โอ้ยยาปลาขาใหญ่
บัก
อืม
หลับบ่มีโอ้
อืม
ยรอตอนนี้
ฮะฮะ
Yes, right.
มาแห่งานที่อำเภอคูขันนะครับผม มาแห่งานแต่งนะครับผมงานแต่งของฝรั่งนะครับผมชาวต่างชาตินะครับผม ได้วานน้องถุงทองแม่มะนาวคุณยายสมนึกนะครับผม มาฮะ
เออ
ให้มาร่วม งานแห่พรุ่งนี้เช้านะครับผมงาน แห่แต่งงานนะครับผมของชาวต่างชาตินะครับผมพรุ่งนี้เช้าดูชายก็ หักเล่นเล่นไม้นะจะเล่นไม้นะ อ่าจะเล่นไม้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า อืมกินไม่กินนี่ยาเนี่ย ใช่นี่ เออ เออนั่นยามงามกินได้ไหมยังเออนั่น นั่นยามงามนั่นเนาะฟานโบด เออปล่อยมากินหญ้ายังไม่อยากกินอยู่ อ่า ยาสวยๆนะครับผมมาร่วม อ่าพรุ่งนี้นะครับผม อ่าแห่งานเดี๋ยวก็จะให้คุณยายได้ไลฟ์อ่าพอดีคุณยายมาด้วยนะครับวันนี้ครับวันไปบุญกฐินคุณยายไม่ได้ไปนะครับผมก็เลยไม่มีคนไลฟ์สดให้แม่ๆได้ได้ได้ชมเนาะ อ่าวันนี้ก็ อ่าจะได้ไลฟ์สดให้แม่แม่ เอฟ ซี เราได้ ชมกันเนาะครับผมอ่าก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับผม ฝากแม่แม่ เอฟ ซี เราด้วยนะครับ อ่าอยากให้คุณยายได้ไลฟ์สดให้แม่ๆได้ชมกันนะครับผมในขบวนแห่ อ่าน้องถุงทองในวันพรุ่งนี้นะครับผมเตรียมตัวนะครับผมแห่ชาวต่างชาตินะครับอ่า ที่ศรีสะเกษกันทะลักไว้กันอะไรนะขุขันขุขันครับผม ก็เลยมา standby รอนะครับผมกันสามเชือกนะครับแม่มะนาวนะครับผม แม่มะนาวกัน อืมกินยาอย่างนี้ได้ไหมใช่ โอ้ย กินยา เออยาเยอะเลยนะครับผม เฮ้ยอย่าเข้ามา เฮ้ ถอย มามามา มาแล้วมา น่ากินยากินยามาแล้วมา ก็พักอยู่ใน พักอยู่ใน โรงเรียนวัดเอาในโรงเรียนนะครับผมมาพักอยู่ที่โรงเรียนนะครับผม ที่จะกว้างหน่อยนะครับที่โรงเรียนกว้างกว่าอยู่ที่วัดเนาะใช่ไหม ก็ฝากแม่ๆนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งพรุ่งนี้เช้าเราจะ อ่าถ่ายทอดอ่าจะถ่ายทอดสดเนาะ ให้แม่ๆ เอฟ ซี เราได้รับชมนะครับผม อ่าพรุ่งนี้เช้าจะแห่ขบวนขันหมากนะครับผม ชาวต่างชาตินะครับ อ่าผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีครับ